สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องซานเตอร์ story ในช่วงที่มีอากาศร้อนอบอ้าว ยิ่งในช่วงเดือนมีนา เมษา พฤษภา หรือในช่วงที่ฝนทิ้งช่วง สำหรับใครที่ปลูกต้นไม้หรือพืชผักต่างๆไว้นะครับ ก็จะต้องหมั่นคอยดูแลเรื่องการให้น้ำอย่าให้ขาด เพราะว่าในช่วงที่มีแสงแดดจัด ถ้าต้นไม้ที่เราปลูกมีการขาดน้ำก็จะมีการเหี่ยวเฉา หรืออาจจะเกิดอาการใบไหม้จากการถูกแสงแดดแผดเผาได้ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งระบบน้ำพ่นหมอกแบบสำเร็จรูป เพื่อนำมาใช้ในการลดอุณหภูมิภายในโรงเรือน หรือช่วยสร้างความเย็นให้กับต้นไม้ของเรากันแบบง่ายๆนะครับ และที่จะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ เป็นชุดพ่นหมอกประกอบพร้อมใช้งานแบบที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ก็มีขายนะครับ มีความยาวตั้งแต่ 5 เมตร 10 เมตร 20 เมตร ก็เลือกใช้ตามสะดวกได้เลย ในชุดก็จะมีหัวพ่นหมอกประกอบต่อเข้ากับสายแบบสำเร็จรูปมาให้แล้วนะครับ ในรุ่นนี้เขาก็จะออกแบบมาให้นำไปสวมต่อกับหัวก๊อกน้ำเข้าไปในลักษณะแบบนี้ ก็เปิดใช้งานได้เลย ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ แต่น้ำก็ควรที่จะต้องมีความแรงสักหน่อย แล้วก็จะใช้เข็มขัดรัดท่อขันล็อกให้แน่น ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวล็อกที่ให้มากับชุดนะครับ แต่ผมจะเปลี่ยนเป็นเข็มขัดหนามากขึ้น เพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับ จากนั้นผมจะใช้เป็นข้อต่อตรง2ทางแบบหางปลาไหลในลักษณะแบบนี้นำมาเสียบต่อเข้าไป ในกรณีที่เราไม่ต้องการเสียบต่อเข้ากับหัวก๊อกน้ำก็ให้ใช้เป็นข้อต่อตรงสายยางแบบนี้มาใช้แทนได้นะครับ ตัวละไม่เกิน10 บาท จากนั้นก็ขันที่ตัวเข็มขัดรัดท่อให้แน่น น้ำจะได้ไม่ไหลซึมออกมานะครับ หลังจากนั้นก็ให้เรานำสายยางที่เราใช้อยู่นะครับนำมาเสียบต่อเข้าไปอีกฝั่ง ก่อนที่เราจะเสียบเข้าไปในสายยางก็ให้เราหาเข็มขัดรัดท่อนำมาใส่เข้าไปก่อน จากนั้นก็เสียบเข้าไปแล้วก็ขันล็อกให้แน่นได้เลย เมื่อขันจนแน่นดีแล้ว เราก็สามารถนำไปติดตั้งใช้งานตามจุดต่างๆที่ต้องการได้ โดยใช้เป็นวาล์วควบคุมการเปิดปิดน้ำเข้าออกจากทางสายยางนะครับ ข้อดีของการนำสายยางมาต่อเข้าไปก็คือ จะทำให้เราลากสายยางไปใช้ตามจุดต่างๆได้ง่ายนั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองนำไปติดใช้งานให้ดูนะครับ หลังจากที่เราต่อสายเข้ากับชุดพ่นหมอกเรียบร้อยแล้ว จะนำไปติดหรือผูกไว้แบบนี้ หรือจะวางไปกับพื้นก็ได้ ปรับใช้ให้เหมาะกับพื้นที่ในแบบที่เราสะดวกได้นะครับ ส่วนสายที่มีหัวพ่นหมอกก็ให้เรานำไปห้อยไว้ตามจุดต่างๆที่ต้องการใช้งานระบบน้ำได้เลย ผมก็จะห้อยไปตามจุดที่มีต้นไม้วางอยู่นะครับ และระบบน้ำหรือแรงดันน้ำที่เหมาะสม ถ้าใช้เป็นแรงดันจากปั๊มน้ำได้ก็จะดีเลยนะครับ เพราะว่าจะทำให้น้ำที่ออกมามีการกระจายตัว เป็นละอองฝอยหรือละอองหมอกได้ดีนั่นเอง ติดตั้งได้ง่าย แล้วก็ใช้งานได้สะดวก เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะมีระบบน้ำแบบพ่นหมอก ไว้ช่วยลดอุณหภูมิภายในโรงเรือน หรือช่วยคลายร้อนให้กับต้นไม้ได้แบบง่ายๆ ยิ่งในช่วงที่มีอุณหภูมิสูงๆ หรือมีอากาศที่ร้อนจัด ขนาดคนเราก็ยังร้อนแทบแย่เลยนะครับ ต้นไม้ก็เช่นเดียวกัน ถ้าได้ความเย็นหรือความชุ่มชื้นเข้ามาช่วย ก็จะทำให้มีความสดชื่น มีการเจริญเติบโตได้ดี ไม่เหี่ยวเฉาหรือหยุดชะงักจากอากาศที่ร้อนมากๆได้นั่นเอง ก็ลองหามาทำไว้ใช้กันดูได้เลยนะครับ